อ่าเอาอย่าฟังเหมือนกันครับ ถ้าหินเหล็กไฟนี่ลั่นเลยครับ
นิมนต์พามา
อย่าฟังบัวลอยครับบัวลอย
เฮ้ยมึงพังกูนะ ลั่นเลยไหม ลั่นมันเลยไหมไปลงนาโลกกันเซอร์เธอที่รักกูจะลงโทษมึงก่อเด็กเป็ดพระเอกเหรอเด็กเป็ดพระเอกเหรอเอาดิเอาดินี่ไงพระเอกเหรอมึงพระเอกเหรอ
รักษา Right now เธอกับฉันนั้น too far อยากได้เธอขึ้นมา แต่ว่ามันไม่มีทางที่จะลืมเธอเมื่อลืมตา เธอยังเป็นที่หนึ่งในใจ You are the ones of my life แม้ว่าวันนี้ไม่มีเธอ But I just still
นี่หกแสนเนี่ย
อยู่เพราะเธอเป็นที่หนึ่งในใจแต่ในหัวใจก็ยังมีเธอตรงนี้ตลอดไปแม้ในวันนี้เธอจะ go away
ฮัลโหลครับ ผมไปชี้แจงงานมาแล้วครับ เด็ดมากเด็ดมาก
เบาๆหน่อยเฮ้ยกูจะฟังเพลง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยรุ่นใหญ่พูดจาเบาๆหน่อย
ฮัลโหลครับ เปิดคือ เปิดเปิดเปิดคือขนองหรือว่าระแวงหน่อยครับ
นั่นก็เขียวหน่อยครับ
หวาดระแวงหน่อยครับพี่
ใช่ครับ
ระแวงไหมครับหวาดระแวง
มีใครจะแถวนี้
สมองก่อน
นิมนต์พระด้วยเหรอครับเนี่ยแถวนี้นิมนต์พระมาเยอะจังครับ
โหลโหลอ้วนเบาๆหน่อยดิ
โอ้โห
ฮัลโหลมีใครจะเอาชุดตีวอลปะ
เฮ้ยมิลเลอร์ยังไม่มีมิลเลอร์
เปิดหวังระแวงกัน
ถามเฉย
เปิดวันระแวงนะครับ พอดีว่าอยากลั่นแล้วเนี่ย
แถวนี้แถวนี้มีใครนิมนต์พระมาเปล่า
ตลกเหรอเออ
ขำตายนะ
เฮ้ย ตลกเหรอเพื่อนนี่
ไม่ตลกไม่ตลก
โอเค
ฮะ
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยมึงเหี้ยเกินไอ้สัตว์อาจจะร้องไม่เป็นนะครับหวาดระแวง
ครับไม่เป็นไรครับ
เอาเอามีเพลงอะไรไหมฮะโอ้โหคนเยอะจัง
แดงแดงกับเขียวแล้ว
แดงกับเขียวได้ไหมครับพี่ชายแบบ
แดงกับเขียวเลย
หรือว่าเหลืองกับฟ้าหรือว่าเหลืองกับน้ำเงินก็ได้ครับ
เบาๆฟังเพลงเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงเป็นอะไร
เออ
จักรยานสีแดงได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
จักรยานสีแดงได้ไหม
จักรยานสีแดง
แอบชอบเธอได้ไหมครับ อยากให้รู้ว่าเธอ เธอแอบชอบเธออ่ะ อยากฟัง มึงรู้ได้ไง
เออรู้ได้ไงนี่
มึงเหลือนเฮียอะไรเนี่ย
ทีนี้ไม่มีเรือนคอมโบ
ใช่
ดีคอมโบดี
เฮียแล้วเพลงมาแล้วด้วยไง
เออ
เพลงอะไรเนี่ย
แดงกาเขียวมั้ง
ไม่อยากฟังแดงกับเขียวอยากฟังไอ้เหลืองกับน้ำเงินได้ปะ โอ้โห เอาลั่นเลย โดนเส้นเลยด้วย แป๊บนึงนะขอตัวไปเรียบ
ใครอยู่ไม่นิ่งอ่ะ
เฮ้ยใครได้ยินเพลงแล้วคือกระนองอ่ะ
ไอ้เหี้ย
หลวงพี่พี่กั
เขาอยากรู้ว่าใครของจริงอ่ะ แต่เราไม่ของปลอมไปก่อนนะ
น้ำเงินว่ะน้ำเงินว่ะ
มึงคอเคล็ดนะ ฮะ เขาบอกมึงคอ มึงคอเคล็ดหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ไอ้คอโมมึงคอเคล็ดเหรอน้อง แล้วนึง ไม่พี่มาดูอันนี้เขานี่มาลองคอยเพลงใส่ชุดแดงมา
มึงหนาวแค่ฟิก
อ๋อนิดหน่อยพี่คอคอคอเมื่อยคอ
ไม่ใช่
พี่ต้องกดคอ
มึงหนาวเหรอน่ะ
หนาวครับหนาวนิดหน่อยครับ อยู่จุดสูงนะ
อือหือ
ฮะ ฮะ เอ้ย ตรงตรงนี้น่าจะ
มั่วๆไป
นี่นะ
ว่าตรงนี้มีมีเรื่องแน่เลย
ไฟหน่อยนะครับ
อ๋ออ๋อ
เรียกฟังหินเหล็กไฟครับ
อ่าเอาอย่าฟังเหมือนกันครับ ถ้าหินเหล็กไฟนี่ลั่นเลยครับ
นิมนต์พระมา
อย่าฟังบัวลอยครับ บัวลอยครับ บัวลอยครับ บัวลอยได้ไหมครับ บัวลอยครับ อยากมีเรื่อง
โอ้โห
ลอยคอได้ไหมล่ะ
พระมาเปล่าพี่
เก่าจัดเลยดิ
อยากได้แบบนี้ที่สตาร์หลักบ้างเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ไม่มีเพียน เฮ้ยมึงพังกูนะ ลั่นเลยไหม ลั่นมันเลยไหม
ได้หมด
มึงมีอาวุธกันไหมนี่
สองจุดศูนย์
คือมีอาวุธไหม
อาวุธสองจุดศูนย์แจกอ่ะ
มึง ไปลงนาโลกกันเซอร์เธอที่รักกูจะลงโทษมึง
เอาเด้
ไป
ขอลงโทษหน่อยเว้ยเฮีย
มาวะไอ้เหี้ยมึงซ่าแหละมึงหิวส้นตีนเหรอไอ้สัตว์มึงหิวส้นตีนเหรอไอ้เด็กเป็ดมึงหิวส้นตีนเหรอ
เก่าร้อยสัตว์ฮะ
เอามาดิมึงวิ่งไปไหนมึงวิ่งไปไหนมึงวิ่งไปไหนไหนไอ้ยกล้อไหนยกล้อมึงไปไหน
มึงเก่าแน่กูต่อให้เนี่ยเว้ย
ไอ้มึงวิ่งกลับแลนด์ดิไอ้เหี้ย
มึงเราเหรอไอ้
ไงเหรอ
โชว์สาวเหรอมึงโชว์สาวเหรอ
เออไอ้สัตว์เบิกรถดิมึงเบิกรถดิเฮ้ยเด็กเป็ด
เปิดกันมึงอะไรมึงเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเป็นวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนไอ้โยดิ
สาวโชว์สาว
เอาดิ
หัวซุกหัวซุนดิมึงไอ้เหี้ยแดมมันเฮมันไม่เป็นงานนั้นน่ะมันเราเปิดยกรถมันอยู่มาตีเราเนี่ย
จะสูงสุดเหี้ย
อ๋อเดี๋ยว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 
โชว์เปียวเปียวไอ้
ไอ้โทษ
มึงโชว์เปียวเปียวไอ้เหี้ยมึงพระเอกเหรอ
มึงพระเอกเหรอไอ้เด็กเป็ดพระเอกเหรอเด็กเป็ดพระเอกเหรอเอาดิเอาดินี่ไงพระเอกเหรอมึงพระเอกเหรอ
อะไรเนี่ย
ไปเลยทำไมไม่ชุบเพื่อนทำเอ้ยอีกคนไปดิ
พอขึ้นสองวันพอกับพวกมึงกันสองวันพอไอ้น้องสองวันพอไอ้เหี้ยสองวันพอ
เฮ้ยมึงทำอะไรมึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะเฮ้ย
เรื่องอะไรอะไรมึงตามมีเสียงอะไรเนี่ย
แอคหน่อยแอคหน่อยแอคเร็วแอคเร็วสาวมองอยู่
เป็นคุยอ่ะเป็นคุยอ่ะ
เอ้ยมีเสียงเว้ยมีเสียงเว้ย
อ่าอันนี้แอคอันนี้แอคอันนี้ติดแอคแอคนี่สาวมองเนี่ยอันนี้ติดแอคเร็วสาวมอง
มึงแอคเหรอไอ้สัตว์มึงแอคเหรอไอ้เด็กเป็ด
สาวมองอยู่ขอขอแอคหน่อย
เฮ้ยมึงมึงมึงเอามาต่อยให้พี่ตอนเล่นนะวะมึงเอามาต่อยให้พี่ตอนเล่นนะวะพี่ตอนต่อยให้พี่ต่อยให้เฮ้ยมีดออกหน่อยดิเฮ้ยมีดออกหน่อยน้องเอ้ย
พี่โมดิ เฮ้ยช่วยมาหน่อยช่วยเฮ้ยนี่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 หน่อยดินี่หน่อยนี่หน่อยเอ้ยไม่ไม่ไม่อะไรนะขออะไรนะชุบเพื่อนมาดิ
อะไรอ่ะ
มานะกูชุบให้มามาเอ้ยมึงมึงมึงชุบดิมึงมีมึงมีที่ชุบปะเอ้ยมึงหนีไปไหนไอ้เหี้ยสภาพของมึงเต็มตัวแต่มึงหนี
พี่ไม่ออกเลยพี่ไม่ออกเลยชิวเชลพี่ไม่ออกเลยชิวเชลเชลเชล
ไม่ตายได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
มึงหนีมึงขี้หนีจัดอ่ะมึงรู้ป่ะไอ้ควาย
ไปไหน
พี่ตอนพี่ได้ประตวง
เฮ้ยไม่เอามันไปไกลๆดิมันจะไม่ต้องชุบเพื่อน
เฮ้ยเหม่อไหมเนี่ย
เฮ้ยเอาเอามันไปหนองคานดิก็ได้อะ
โง่ไอ้ควายหนองฟานเหรอ
แม่อยู่เลยคุยไปไป
อันนี้ดิมานี่ดิสัตว์ มานี่ดิสัตว์ มานี่ดิสัตว์ มานี่ดิเด็กเป็ด มองที่อะไรมองที่อะไร เฮ้ยชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ มึงเอาไฮไลท์เหรอ มึงเอาไฮไลท์เหรอ เอาไฮไลท์เหรอไอ้สัตว์ เอาไฮไลท์เหรอไอ้สัตว์
ถ่ายรูปขายของนะครับขออนุญาตถ่ายรูปขายของนะ
เฮ้ยมันเอากูไป
เป็นอะไรเป็นอะไรเฮ้ยเป็นอะไรไอ้ขยะขึ้นมาทำไมไม่ต้องขึ้น
เฮ้ยเขาแย่งกันเล่นเขา เขาแกล้ง
มึงพูดอะไรมึงพูดอะไรฮะ
ไม่เขาแกล้งกันเล่นเพื่อนเขาแกล้งกันเล่นเขาแกล้งกันเล่น เขาแกล้งกันเล่นเขาแกล้งกันเล่นเขาแกล้งกันเล่น
เห็นป่ะขยะไอ้สัตว์
เขาแกล้งกันเล่นแต่โยกโหย
ชุบป่ะมึงไม่ชุบป่ะ
จะชุบ แกล้งกันเล่นแกล้งกันเล่นเฉย
เฮ้ยแล้วอยู่ไหนเนี่ย แล้วมึงไม่ขึ้นรถอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนคึกขนองว่ะ
เอาดิทำไมทำไมฮะมึงซ่ามากเหรอไอ้สัตว์มึงซ่า
ไม่เพื่อน
ว่าอยู่นี่นะไอ้สัตว์ไอ้ขยะไอ้เหี้ยไอ้คุยมาเปิดกูไอ้สัตว์นะไอ้เหี้ย
โยกกูขอโทษ เรื่องวะ ไอ้เหี้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เว้ย ขึ้นแก๊งวันเดียวแม่งลั่นเลยไอ้สัตว์ ลื่นปื้อของจริงเลย เสียงอะไรวะ หวยลื่นปื๊ดโดนเฉยเลย ดูเลยแบบ ยกล้อ โอ้ไอ้เหี้ย กูเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยน้อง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  เฮ้ยสวยมากเออใครวะเนี่ย สวยเออเฮ้ยกูตกเฮ้ยตกแมป เฮ้ยฮัลโหล ใครเนี่ย ไอวินเหรอฮัลโหลเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล มึงเห็นกูจากไหนเนี่ย เฮ้ยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยใครเนี่ย ฮัลโหลมึงใครเนี่ย กดอุ้มหน่อยเอามันไม่พูดอ่ะฮัลโหลใครเนี่ย
ผมเองพี่เลิฟ
เออไปไปน้องแสดงว่านี่เก่งมากมึงเห็นมันเอาศพกูมาใช่ปะ
ผมเห็นผมเห็นมะนาวพี่เอาศพเอ้ยมะนาวพี่มาไว้
เออดีแล้วดีแล้ว เป็นไรน้อง เราหูตาต้องกว้าง
ต้องต้องมีเซนเกมพี่ต้องมองกว้าง
ไหนต้องดูเลยตามซอกตามอะไรอ่ะ
ควายอะไรไอ้ควาย
มากูมาแล้วไอ้สัตว์
ควายอะไรไอ้สัตว์ควายอะไรควายอะไร
ควายอะไร
ไอ้ควายสุดแก๊งแตกควายอะไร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 แก๊งแตกแก๊งไอ้เหี้ยแก๊งแตกควายอะไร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 
ไฟไอ้สัตว์
ไอ้ควายขี้ขาไม่ได้สวนขาไม่ได้สวน
อุ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งแรงยังวะเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งอาวุธแม่งอย่างแรงไงไอ้เหี้ยกูกัดกูกัด เฮ้ยโดนว่ะเอ้ยกูแคท
เอาโซ่มากลับตรงกูมาตรงกู
ลื่นปืดโดนไหมเฮีย ปากหลามแม่งแรงแบบ โหเฮียกูแบบโดนไปชุกชุกชุก มันก็บอกแล้วมันถ้าดูให้สนุกอะ ดูดิ มึงดูมันฟันกูสองทีเกาะเกือบหมดเลยมันปากฉลามหรือมีดวะไอ้เหี้ย น้องรอแม่งเข้าไปตายห่าเกาะไม่มีห่าอะไรกันไม่มีเลย แม่งเปิดกันมั่วซั่วไปหมดอะ รับรับของมาพร้อมลั่น
ไม่ต้องมีไรมาเกินก็ได้อยู่สุขสบายแม้เธออยู่ห่างไกลและอาจมีบางที
เดี๋ยวดูให้ครับ อันนั้นกับแมนยูเดี๋ยวดูให้ มันจะแทงอ่ะไอ้นี่ไป ในเกมอ่ะ เปิดนี้เลยกันก่อน เขาไปขอขอไปลั่นใหม่ได้ปะ ขอเกิดได้ปะ เดี๋ยวเปิดเพลงนี้เลยแหละเขาไปลั่นเลยแหละหนึ่งต่อสิบอ่ะ